สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Unique Car Autos นะครับ ขอพาทุกท่านไปชมเรื่องราวอาวุธสุดรุนแรงแบบไม่ซ้ำใครในวันนี้ครับ เริ่ม 30 วินาทีเครื่องฉายภาพยนตร์ ลองจินตนาการว่ารถถังหนัก 45 ตันกำลังปล่อยจรวด 30 ลูกภายในไม่กี่วินาที เสียงคำรามของรอกหอคอยยกขึ้นแล้วเปลวไฟกับแรงระเบิดพุ่งทะลุขึ้นฟ้า วันนี้ผมจะพาไปดูระบบยิงจรวดหลายลำกล้องระดับหนักหน่วงของรัสเซีย ชื่อว่า TOS-1 Buratino TOS-1 Buratino ระบบที่ออกแบบมาเพื่อทำลายป้องกันแน่นหนาสร้างแรงระเบิดอัดและความร้อนสูง จนทุกสิ่งแทบถูกกลืนไปกับเปลวไฟ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยครับ ระบบ TOS-1 Buratino เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบติดตั้งบนรถถังหลักเพื่อโจมตีเป้าหมายด้านหน้าอย่างเต็มพลัง คือยานยิงประกอบด้วยจรวดขนาด 220 มิลลิเมตรจำนวน 30 ท่อในรุ่นต้นแบบพร้อมใช้หัวรบน้ำหนัก และแรงระเบิดสูงเช่นหัวรบน้ำมัน อากาศ หรือเทอร์โมบาริก Thermobaric เพื่อสร้างแรงอัดและความร้อนมหาศาล Wikipedia +2 weaponsystems.net +2 พัฒนาขึ้นในสหภาพโซเวียตช่วงปลายปี 1970s 1980s โดยใช้โครงรถถัง T-72 เป็นฐานเพื่อให้มีความทนทานและทนต่อการยิงย้อนกลับได้ tank-afv.com +1 ระบบนี้ถูกออกแบบให้ใช้ร่วมกับกองพลรถถังและกองพลราบ เพื่อสนับสนุนการรุก และทำลายแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ Wikipedia +1 สเปคคร่าวไมยมกของ TOS-1 ได้แก่น้ำหนักประมาณ 46 ตัน โดยใช้งานบนฐาน T-72 ความเร็วบนถนนประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะยิงเริ่มต้นประมาณ 400 600 เมตร และระยะสูงสุดรุ่นแรกประมาณ 3.5 กิโลเมตร Army Guide +1 รุ่นต่อยอดอย่าง TOS-1A ซอนซีออกลดจำนวนท่อเหลือ 24 ท่อแต่เพิ่มระยะยิงได้ถึงราว 6 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นในอัปเกรดต่อมา weaponsystems.net +1 จุดเด่นที่ทำให้ระบบนี้โดดเด่น และน่ากลัวคือหัวรบน้ำมัน อากาศ หรือเทอร์โมบาริก ซึ่งเมื่อยิงแล้ว จะปล่อยหมอกหรือเมฆของเชื้อเพลิงผสมอากาศแล้วจุดระเบิดทำให้เกิดแรงอัดแบบสุญญากาศตามด้วยแรงระเบิดย้อนกลับและความร้อนสูงถึงหลายพันองศา The War Zone +1 พูดง่ายๆ คือมันไม่ได้แค่ยิงลูกระเบิดธรรมดาแต่สร้างพื้นที่ ล้าง เป้าหมายทั้งชุดในบริเวณกว้างภายในเวลาอันสั้น ในด้านการใช้งานระบบ TOS-1 Buratino เคยถูกใช้งานจริงในการสู้รบเช่น ในอัฟกานิสถาน โดยกองทัพโซเวียต ในเชเชเนีย และรุ่น TOS-1A ถูกใช้งานโดยอิรักในสงครามกับอิส และยังถูกพบในยูเครนด้วย วิกิพีเดีย +1ถามว่าราคาค่าตัวเท่าไหร่ ข้อมูลเปิดเผยอย่างเป็นทางการมีน้อย เพราะเป็นระบบอาวุธยุทธภัณฑ์ระดับหนัก และไม่มีสัญญาส่งออกเปิดเผยมากสำหรับรุ่นต้นแบบ TOS-1 โดยตรง Army Guide แต่แหล่งรายงานอ้างว่าอาจอยู่ที่ราว 6 57 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบหนัก ไม่เจาะจงรุ่น defensex.com และมีข่าวบอกว่าในดีลอาวุธรวม ซึ่งรวม TOS-1A ด้วยมีมูลค่าหลายพันล้านเหรียญ รวมทั้งแพ็กเกจอาวุธ The National Interest ดังนั้นหากแปลงเป็นบาทไทยคร่าวๆ สมมุติอัตราแลกเปลี่ยน 35 บาทต่อเหรียญ ก็อาจอยู่ราว 230 250 ล้านบาทขึ้นไป แต่เป็นการประเมินแบบหยาบมาก กลับมาดูด้านยุทธศาสตร์กันบ้าง ด้วยระยะยิงค่อนข้างสั้น รุ่นแรกเพียง 3-5 กิโลเมตร ทำให้ TOS-1 ต้องถูกนำเข้าสู่เขตยิงค่อนข้างใกล้กับแนวหน้า ซึ่งเสี่ยงภัยต่อการถูกโจมตีในระยะไกล The National Interest แต่ข้อได้เปรียบคือเป็นการยิงแบบปูพรม แบบรวดเร็วโจมตีเป้าหมายปิดแน่นเช่นฐานทัพที่มั่น อาคาร แนวป้องกันและกลุ่มทหารในเขตเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมคือถึงแม้ TOS-1 จะไฟแรงแต่ก็ไม่ใช่จรวดแม่นยำแบบนำวิถีเป้าหมายคือการสร้างพื้นที่ความเสียหายกว้างๆมากกว่าการยิงเจาะจง Force 1สรุปแล้วสำหรับช่อง Unique Autos ผมอยากให้คุณมองว่าระบบนี้ไม่เพียงแค่รถถังยิงจรวด แต่เป็นระบบสนับสนุนไฟขนาดใหญ่ ที่ออกแบบให้เคลื่อนที่พร้อมหน่วยรบหลักสร้างความหวาดกลัวด้วยแรงระเบิดและไฟที่ยากจะรับมือ ก่อนจบผมอยากให้ทุกคนคิดไว้ว่าระบบอาวุธเช่นนี้แม้จะน่าสนใจในมุมเทคนิคแต่ก็มีผลกระทบรุนแรงต่อมนุษย์ และสิ่งแวดล้อม ซึ่งต้องเข้าใจบริบทอย่างรอบด้าน ถ้าคุณสนใจอยากดูวิดีโอขยายเกี่ยวกับการใช้งานจริงของ TOS-1 หรือการเปรียบเทียบกับระบบยิงจรวดอื่นๆ บอกผมได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้ว เจอกันใหม่ครับ